บริเวณนะพื้นที่น้ำท่วมไหลบ่ามาจากพายุฝนตกหนักค่ะบ้านท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินค่ะก็ตั้งแต่ เมื่อเช้ามืดค่ะที่น้ำไหลเข้ามาก็อย่างรวดเร็วค่ะ รวมทั้ง จาก ช่วยตัวเองกันค่ะของพี่น้องประชาชนนะรวมทั้ง ที่ห่วงใยมากที่สุดก็คือพี่น้องประชาชนที่น้ำแช่ขังกันเป็น เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้ว
อันนี้อันนี้ อันนี้เนี่ย
ไม่ใช่ใช่
วิกฤตค่ะ
ท่านท่านคือเอาอย่างนี้เอาเส้นนี้ อ่าเส้นนี้มันก็ มาเส้นนี้สิ มาเส้นนี้มานี่ได้ไหม
เข้ามาได้บางส่วน
บ้านบ้านไรวัดบ้านไรอยู่ไหน
วัดบ้านไร่อยู่เส้นอยู่เส้นสีแดงเนี่ยค่ะอยู่เส้นสีแดง
อย่างนั้นก็ต้องพยายามมาดูเส้นนี้เพราะน้ำมันอยู่อย่างนั้นเลยเนี่ยทำไมงั้น น้ำท่วมในครั้งนี้เนี่ย ซึ่งแตก ต่างกับครั้งก่อนๆก่อนๆเป็นเป็นน้ำท่าคือน้ำจากแม่น้ำยม ที่ไหลผ่านจากจังหวัดแพร่มาสุโขทัย ท่วมแต่ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นน้ำ น้ำป่านะครับน้ำป่าซึ่งไหลมาจากทาง ทิศตะวันตกกับตะวันตกเฉียงเหนือไหลมารวม แล้วในขณะเดียวกัน วันเวลานี้เนี่ยน้ำท่าก็หนุนหนุนขึ้นมา ก็เลยทำให้ พื้นที่ ในอำเภอเมืองและ อำเภอศรีสำโรง ซึ่งเป็นเหมือนท้องกระทะ นะครับจะได้รับน้ำ มา เกือบทุกด้านนะครับเกือบทุกด้านก็จะทำให้ ดูแล้ว นะครับนอกจากจะเสียหายจาก ไร่นา ไร่นาของพี่น้องประชาชนเป็นส่วนใหญ่ ก็ จะติดตามมาเรื่องของ บ้านเรือนนะครับบ้านเรือนในเขตเมืองเนี่ย เริ่มเริ่มที่จะมีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ จากไร่นาที่เช็ค จากเมื่อ สามวันที่แล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าไร่นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าไร่ ในเรื่องของการคำนวณค่าเสียหายต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ก็ยังคงไม่เป็นตัวเลขที่แน่นอนเพราะว่าน้ำเนี่ย เริ่มไหลบ่า นะครับไหลบ่ามา จากความเสียหายที่เกิดขึ้นมันจะเป็นเรื่องของ ที่อยู่อาคาร ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็คงจะต้อง ตรวจเช็คกันในรอบต่อไปครับ